แท็บที่ 3 นะครับ คะแนนเก็บ นี่ครับ คะแนนเก็บนะครับ เดี๋ยวผมขอย่อนิดนึง เมื่อครูเห็นแท็บคะแนนเก็บนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่คุณครูจะต้องบันทึกลงไปก็คือ คุณครูจะต้องรู้ก่อนว่า ในรายวิชานี้ คุณครูมีกี่หน่วยนะครับ หน่วยนี้ก็คือหน่วยที่คุณครูจะต้องเอาไปลงใน SGS นะครับ ยกตัวอย่างเช่นวิชาของผมเนี่ยมีทั้งหมด 4 หน่วยเพราะฉะนั้นช่องแรกจะเป็นหน่วยที่ 1 ครับ ช่องที่ 2 จะเป็นหน่วยที่ 2 แล้วผมก็จะสอบกลางภาคครับ หลังจากสอบกลางภาคก็จะเป็นหน่วยที่ 3 แล้วก็หน่วยที่ 4 ครับ ทั้งหมดมี 4 หน่วยนะครับ หน่วยที่ไม่มีนะครับ คุณครูสามารถเลือกเป็นขีดได้เลยนะครับ ตรงนี้ ไม่ต้องสนใจครับ ใช้เป็นขีดได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ คุณครูจะต้องมากำหนดคะแนนหน่วยนะครับ ว่าหน่วยที่ 1 จะมีคะแนนรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ของผมจะมีคะแนนรวมหน่วยที่ 1 15 คะแนนนะครับ ผมก็จะเวทคะแนนเป็น งานชิ้นที่ 1 5 คะแนน ชิ้นที่ 2 5 คะแนน ชิ้นที่ 3 5 คะแนนครับ ทั้งหมดได้ 15 คะแนน หน่วยที่ 2 ก็เช่นเดียวกันครับ 5 คะแนน 5 คะแนน 5 คะแนน รวมกันได้ 15 คะแนน สอบกลางภาคครับของผมจะเป็น 10 คะแนนครับ หน่วยที่ 3 นะครับ จะเป็น 20 คะแนน ผมจะเวทเป็น 5 คะแนน 5 คะแนน แล้วก็ 10 คะแนนครับ หน่วยที่ 4 ก็เช่นเดียวกันครับ 20 คะแนนก็จะเป็น 5 คะแนน 5 คะแนน แล้วก็ 10 คะแนน สังเกตได้ว่าเมื่อคุณครูกรอกคะแนนครบ 100 นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ หากคุณครูกรอกเกิน หรือกรอกขาดนะครับ คะแนนก็จะเป็นช่องสีแดงนะครับ โอเค ข้อสังเกตข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นช่องสีเขียวนะครับ ตรงนี้ ช่องสีเขียวนะครับ คุณครูไม่สามารถที่จะแก้ได้หรือพิมพ์อะไรลงไปได้เลยนะครับ คุณครูจะสามารถใส่ข้อมูลได้เฉพาะช่องที่เป็นสีเหลืองอ่อนและสีเหลืองแก่เท่านั้นนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ก็คือคะแนนที่ผ่านเกณฑ์ 60% นะครับ ผ่านเกณฑ์ 60% ซึ่ง ในคะแนนของชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับ จะต้องผ่านเกณฑ์ 60% ทุกชิ้นนะครับ แม้ว่าคะแนนหน่วยจะผ่านเกณฑ์แล้ว แต่ถ้าเกิดคะแนนรายช่องย่อยเนี่ยยังไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่ได้นะครับ จะต้องทำให้ผ่านเกณฑ์ นะครับ ซึ่งในที่นี้ สมมุติว่าเด็กนักเรียนได้คะแนนผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะเป็นช่องธรรมดาปกติแบบนี้นะครับ ถ้าหากไม่ผ่านนะครับ ได้ 2 คะแนน ก็จะเป็นช่องสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ ต่อให้นักเรียนได้คะแนนหน่วยนะครับ ผ่านเกณฑ์แล้ว แต่ช่องยังมีสีแดงอยู่ เพราะว่า งานชิ้นที่ 1 นักเรียนไม่ผ่านครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ วิธีการนี้คุณครูสามารถลากคะแนนลงมาได้นะครับสำหรับคะแนนที่เหมือนกัน แต่ผมไม่แนะนำว่าให้คุณครูลากข้ามนะครับ ลากข้ามไปทางขวาไม่ได้นะครับ เพราะว่า จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ คุณครูให้ลากลงมาได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดจะลากคะแนน แนะนำว่าให้ลากลงมาอย่างเดียวนะครับ ไม่ให้ลากไปทางขวานะครับ มาถึงช่องที่2นะครับ คะแนนหน่วยที่2คะแนนหน่วยที่2ตรงนี้ครับ ผมจะทดสอบ ลองกรอกดูนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ คะแนนกลางภาคก็เช่นเดียวกันครับ คะแนนหน่วยที่3ครับ แล้วก็สุดท้ายคะแนนหน่วยที่4ครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นส่วนของคะแนนสอบนะครับ คะแนนสอบเนี่ย จะไม่มีผ่านเกณฑ์นะครับ เด็กได้1คะแนนก็คือ1คะแนนเลยนะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อ ได้คะแนนสอบ1คะแนนเนี่ย แล้วคะแนนตลอดภาคเรียนได้64นะครับ ตรงนี้ผมทำรีเช็คไว้สีเหลืองสำหรับ การที่คุณครูจะได้เช็คง่ายๆนะครับ ว่าเผื่อที่มี1คะแนนนะครับ ถ้านักเรียนได้อีก1คะแนน นักเรียนก็จะเปลี่ยนเกรดนะครับ จากเกรด2เป็นเกรด 2.5 ได้เลยนะครับ ตรงนี้คุณครูสามารถดูเป็นข้อสังเกตได้นะครับ ตรงนี้ผมจะทดสอบในการกรอกคะแนนสอบปลายภาคนะครับ โอเค ตรงนี้ครบแล้วนะครับ สมมุติว่านักเรียนได้เกรดตรงนี้เป็น18คะแนน16คะแนน นี่นะครับ นักเรียนสอบปลายภาคได้16คะแนน นักเรียนได้คะแนนตลอดภาคเรียน79คะแนน เหลืออีกเพียงแค่คะแนนเดียว นักเรียนก็จะได้เกรด4ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูแล้วนะครับ ว่าคุณครูจะ ช่วยนักเรียนคนนี้โดยการที่จะไปให้นักเรียนแก้ชิ้นงานชิ้นไหนที่ทำให้เขาสามารถเพิ่มคะแนนตรงนี้ได้นะครับ คุณครูสามารถไปให้เขาแก้ได้นะครับ ตามจุด ชิ้นงานต่างๆนะครับ สมมุติว่าในที่นี้เลขที่1นะครับ เกียรติศักดิ์ทองคำ เหลืออีก1คะแนนจะได้เกรด4นะครับ ผมก็นัดนักเรียนเลยว่าตอนนี้ดูจากคะแนนนะครับ ลูกยังแก้ได้ในหน่วยที่3ชิ้นงานที่12แล้วก็หน่วยที่4ชิ้นงานที่15นะครับ เมื่อนักเรียนแก้แล้วนะครับ สมมุติว่านักเรียนแก้แล้วเพิ่มขึ้นมาเป็น7คะแนน เห็นไหมครับ นักเรียนก็จะได้เกรด4แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นการกรอกคะแนนแล้วก็ ชื่อหน่วยนะครับ ตรงนี้คุณครูสามารถเปลี่ยนชื่อชิ้นงานได้นะครับ งานชิ้นที่1ตรงนี้คุณครูสามารถ เพิ่มได้ ตรงนี้นะครับชื่อชิ้นงานเนี่ยจะทำให้คุณครูเนี่ยจำได้ง่ายนะครับว่าชิ้นงานชิ้นนี้คือชิ้นงานอะไรนะครับสามารถไปทวงงานนักเรียนหรือว่าให้นักเรียนดูนะครับได้เลยนะครับว่าเขายังค้างงานชิ้นอะไรอยู่นะครับ แล้วในส่วนของ รอและมศนะครับตรงนี้คุณครูสามารถกรอกลงไปในช่องสีเหลืองด้านขวาสุดได้เลยนะครับก็คือเป็นนักเรียนที่ไม่ได้รับการตัดสินผลการเรียนนะครับ สมมุติว่าเลขที่20นะครับ เลขที่20สานนท์แสงชัยนะครับ เขาไม่ค่อยมาโรงเรียนนะครับเขาได้มศคุณครูก็แค่พิมพ์มศไปนะครับ เกรดจากเกรด3ก็จะเปลี่ยนเป็นมศนะครับไม่มีสิทธิ์สอบนะครับแม้ว่าเขาจะมีคะแนนได้ถึงเกรด3แต่เขาก็ไม่ได้เกรด3นะครับเพราะว่าติดมศในส่วนของ การสรุปผลนะครับก็จะรวมอยู่ด้านบนนะครับมศก็จะขึ้นไปอยู่ด้านบนมีเกรด3 40คน มีเกรด4 1คนนะครับรวมทั้งสิ้น42คนนะครับเรามาดูว่าครบหรือเปล่า นี่ครับเห็นไหมครับมีแค่เลขที่42นะครับตรงนี้ก็ครบแล้ว นะครับ